ตัวอย่างของการหาพื้นที่ใบไม้นะครับนะดูดีนะ พื้นที่ใบไม้เนี่ยจะต้องอยู่ล้อมรอบด้วยสี่เหลี่ยมจัตุรัสสี่เหลี่ยมจัตุรัสคือตรงนี้ครับ อันนี้จะเป็นแบ่งครึ่ง สี่เหลี่ยมจัตุรัสนะ A ไม่ใช่14นะฮะ A จะเป็น7เซนครึ่งหนึ่งของ14พื้นที่ใบไม้1ใบไม้เราเท่าไหร่หาจากสูตรนะฮะพายส่วน2ลบ1คูณกับ a กำลัง2ถูกต้องไหมครับพายส่วน2ก็คือ22ส่วน7หารด้วย2เราลบกับ1 a คือ7คูณกัน2ครั้งจบ อันนี้2ตัดไปเหลือ11ส่วน7ลบกับ1 11ลบ7เหลือ4ส่วน7คูณ7คูณ7ตัดทอนครับ เปี้ยง นะ7 4 28ไป ต้องการ2ใบไม้นะถ้าเป็น2ใบไม้ตอบเลยครับคูณ2ครับ2เท่าของใบไม้ตอบ56ไป